เอาอีกแล้วทุกคน เมื่อใบตายแล้วได้เกิดใหม่ รอบนี้ตึงมาก ตึงแบบหนังยางเลยอะ <laughs> พอลงถึงพื้นใบก็รีบวิ่งไปฟาร์มของค่ะ แล้วทุกคนดูวงดี วงเหลือนิดเดียวเอง แถมไอเน็ตไก่ซีก็ล้มไปแล้ว แล้วก็เหลืออีกตั้ง 20 ตัวน่ะ งานนี้ใบก็เลยจัดสเต็ปงูหางกระหลิ่งให้ไปเลยค่ะ แคมยาวๆ อ้าว <laughs> ตอนนี้เหลือใบคนเดียวแล้วแง่ สายแคมป์อย่างใบจะทำให้ดีที่สุด <laughs> แล้วก็แคมป์บนไปค่ะ <laughs> ตอนนั้นน้องๆในตี้ก็แบบพี่ใบกูไม่รอดแน่ <laughs> วงมาใบต้องเข้าวงก่อน แล้วทุกคนดูวง เกือบวงสุดท้ายแล้วว่า ใบต้องรอด วงสุดท้ายแล้วใบต้องเข้าวง ไปอ๋อข้างหน้ามีตัว เหลียวกลับแทบไม่ทัน ไปให้เขายิงทำไมเล่า เดี๋ยวใบแอบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า เออทุกคนเราวงมันบีบ โอเค ไปตายเอาดาบหน้าก็ได้ แล้วตอนนั้นนะใบก็ท่องคาถา พุทธังบังตาธัมมังบังตา โอ้โห แล้วทุกคนดูตัวหน้าใบ <laughs> วิ่งมาแล้วหันกลับไม่ได้อะสาธุสาธุอย่าเห็นใบนะ <laughs> ทุกคน แล้วคือเขาไม่เห็นใบจริงๆ <laughs> วิ่งผ่านมาเหมือนเป็นตี้เดียวกันเลยอะ ตอนนี้ใบก็แอบอยู่หลังไอวอลเขาค่ะ เขาก็บูกันใหญ่เลย <laughs> คือเขาไม่เห็นใบจริงๆหรอ เมื่อกี้วิ่งแทบจะชนกันอยู่แล้วนะ อ้าว อ้าวเขามาแล้ว
เอา เอา
งงๆนะ <laughs> สรุปรอบนี้เขาเห็นใบแง่แล้วใบก็ตุย แต่เราก็ได้ตั้งที่3นะ